พามาเที่ยวอะไร
หยาง
พามาเที่ยววัด
วัดใหญ่
อันนี้อะไรอันนี้เป็นของเก่า
พระเก่าอันนี้ พระใหม่
อันนี้พระใหม่นี่พระใหม่ ไปแนะนำนี้มีอะไรมั่งมีพระแบบไหนมั่งดูดิ ไปไหนแล้ว มีพระแบบไหนมั่งครับ มีพระแบบไหนมั่งพระเก่าเปล่า
เก่า
เก่าแบบไหนอันนี้แบบไหน
เก่าแบบโบราณ
สี เนี่ยสีทองทองเขาเรียกว่าอะไรลงรักปิดทอง
มนรักปิดทอง
เห็นไหม เนี่ยไหนไหมสีทองทองเห็นไหม
อะไรอ๋อที่แปะเหรอ
เออเขาเรียกลง เออเขาเรียกลงรักปิดทอง เนี่ยอันนี้เป็นแบบหินทราย หินทรายที่อยู่คู่กับวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชเป็นหินทราย สมัยก่อนที่อยู่รอบรอบวัดบริเวณวัดนะครับ
ไม่หมายก่อนตอนเด็กๆคนนี้ยังไม่เก่า
อืมเก่าแล้วนี่เก่าแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่อันนี้เคลือบแก้ว
ตอนเด็กๆอะ
เออ
ตอนเด็กๆยังไม่เก่า
อืม
อันนี้เก่าแล้วคอหักตายแล้ว
อืม อืมขอหัก นี้เป็นแบบไหนหินอะไรเขาเรียกว่าหินอะไร
หินปูน
หินทราย
หินทราย
เออ นี่อย่างมีปืนด้วยปืนใหญ่เนี่ย
แล้ว ปืนใหญ่ของทหาร
อืม อ่ะขอบคุณดิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์
กดไลค์
กดอะไร subscribe
subscribe
กดกระดิ่งติดตาม
กดกระดิ่งติดตาม
ครับ